ลำโค่นแข็งแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับจับตาดูดีๆอีกคู่นะครับคู่นี้
โอ้โหน่าสนใจครับเจริญเงินนี่สายบู๊รถถังเมืองล้านนาอย่างที่คุณเอกบอกครับ ขณะที่ตี๋ใหญ่ครับเก๋าเกมประสบการณ์นี่สูงครับแล้วก็ผลงานสองไฟล์ล่าสุดของเขาครับ แม่ต้องบอกว่าเด็ดขาดครับชนะน็อกยกแรกครับเพชรมาลัยแล้วก็ชนะน็อกยกสามเมโทรครับบางทีผลงานแบบนี้นี่การันตีได้ไหม
ก็ต้องติดตามกันเลยครับอาวุธหนักแรงได้เก๋าด้วยนะครับตี๋ใหญ่แต่ว่าเจริญเงินนั้นรุ่นใหม่นะครับแข็งแรงแข็งแกร่งครับ
ที่แน่ๆ คู่รองของรายการครับมาถึงตรงนี้บรรยากาศที่ทุ่งรังสิตครับสังเวียนเดือดประจำรายการของเพชรยินดีตรงนี้ต้องบอกว่าร้อนระอุครับบลี
ก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้นี่โอ้โหมวยสนุกเลยนะครับตั้งแต่คู่แรกเลยครับเบียดกันตลอดอ่ะมาดูคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เชื่อว่าจะไม่สร้างความผิดหวังให้กับแฟนมวยแน่นะครับ สดกับเก๋านะครับมวยสดก็อยู่กับเจริญเงินแล้วครับส่วนเก๋าก็ดูแข็งโป๊กก็ตี๋ใหญ่
เทียบรูปร่างเทียบสถิติเทียบสัดส่วนครับแม่ ใกล้เคียงกันครับห่างกันอายุแหละครับสิบแปดกับยี่สิบห้าปีครับเจ็ดปีเดี๋ยวดูครับ เจ็ดปีนี่ถ้าเป็นช่วงเด็กๆนี่ต่อยกันไม่ได้ครับแต่ว่าโตมาถึงตรงนี้ ปาดหัวตัวเท่าน้ำหนักบนกิโลเหมือนกันตามตกลงซัดกันได้ครับบางทีเดี๋ยวดูครับ ผมเนี่ยคิดในใจว่าสามต่ำคือไม่เกินสามยก บางทีอ่ะสามสูงหรือสามต่ำ
โอ้แต่คู่นี้นี่สนุกเลยครับ เรียกว่ามันเร้าใจแน่ๆนะครับเพราะว่าตี๋ใหญ่นั้นก็เก๋าเกมนะแล้วก็หมัดอาวุธคม
อ่า
เจริญเงินก็อยู่ในช่วงที่กำลังได้ใจนะครับล่าสุดนี่ไปคว้าแชมป์มวยไทยนะครับที่ประเทศจีนนะครับ
ว้าวไม่ธรรมดา เริ่มแล้วครับคู่รองของรายการมวยมันสนั่นเมืองครับบวกพอหลักบุญครับนัดเบิร์ดเดย์เสียเนาครับ บิ๊กบอสแห่งเพชรยินดีคิงดอมครับคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์ครับ เวียนประจบมาครบรอบเจ็ดสิบหกปีครับ นี่คืออีกหนึ่งปูเชปูชนีบุคคลของวงการมวยครับที่สร้างสรรค์วงการมวยครับตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปีครับคุณลี
เอาละครับมาดูกันนะครับบนเวทีนะครับค่อยๆขยับเข้าหาเจริญเงิน ทรงเดินอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับมาดูว่าวันนี้มาเจอกับมวยเก๋าเกมอย่างตี๋ใหญ่ ขวากับขวานะครับรูปร่างช่วงชกก็ถือว่าใกล้เคียงกันขยับเข้าไป เบียดเข้าไปตี๋ใหญ่เองก็จะยุบไม่ได้นะครับเจริญเงินนี่ห้ายกนี่เบียดไม่เลิกแน่ครับ
ยุบมาก็เป็นเรื่องแล้วครับ เพราะว่าเจริญเงินนี่พอเห็นคู่ต่อสู้เพียงความนี่แก บดบี้ขยี้แหลกเป็นจุดแล้วครับดูครับหมัดมาก่อนครับ ตี๋ใหญ่ครับ ทรงนี้นี่ไม่กลัวอยู่แล้วครับ อยู่ที่ว่าแผนการชกของเขาที่วางมาวันนี้นี่จะเป็นไปตามที่เขาคาดการไว้และเขาจะทำได้ตามที่เขาคิดไว้หรือไม่เท่านั้นแหละครับ เพราะว่ารุ่นน้องอย่างเจริญเงินเองนี่มีหัวใจมีร่างกายที่พร้อมสู้อยู่แล้วครับนี่
เอาละครับมาดูกันนะครับสดกับเก๋านะครับอย่างที่บอกนี่ยกแรกก็เริ่มออกอาวุธกันเจ็บๆแบบนี้แล้วครับคู่นี้ มาดูกันนะครับขยับเข้าไปชวนทะเลาะไปเรื่อยตี๋ใหญ่ยังไม่รีบไม่ร้อนอาศัยลูกเก่านะครับมีลูกถีบนี่คอยทำลายจังหวะเอาไว้ด้วย นี่นะครับ ขยับไปเรื่อยเจริญเงินก็ไม่สนแล้วครับรุ่นน้องต้องบดต้องเบียดนะครับให้รุ่นพี่นั้นยุบให้ได้ครับ
ไปยืนคุยขอเบอร์โทรแลกไลน์ไม่ได้ครับขอยืมคำออสเคโอหน่อยครับนี้ เพราะว่าถ้าจะขอเบอร์โทรแลกไลน์ต้องไปจีบสาวครับบนเวทีไปยืนแบบนี้เจอมวยเก่าๆที่โดนหลอกเตะแบบนี้แหละครับนี่ เก๋ากว่าครับกระดูกดีกว่าครับไปจดๆจ้องๆนี่หลอกเตะเพลินเลยครับทางด้านของตี๋ใหญ่ ต้องดูครับว่าเจริญเงินนี่จะเปิดเกมเมื่อไหร่ครับเพราะว่าตี๋ใหญ่รุ่นพี่นี่ส่งสัญญาณบอกแล้วว่าถ้าน้องยืนจ้องพี่แบบนี้พี่เตะฟรีแน่นอน
ก็ต้องชวนทะเลาะอยู่แล้วนะครับไม่มีปล่อยให้กินฟรีแน่สำหรับเจริญเงินนี่พยายามจะเบียดอยู่ตลอดแต่ยังเข้าไม่ถึงหลักเหลี่ยมเชิงฝีมือมวยนะไปลองตี๋ใหญ่แน่นะครับจะได้ก็ร่างกายแล้วก็ความแข็งแกร่งเบียดกันไปถ้าตี๋ใหญ่ไม่ยุบนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันครับ
ถ้าตี๋ใหญ่ไม่ยุบ ไม่ใช่แค่เหนื่อยครับเผลอๆไม่ชนะด้วยครับเพราะว่าถ้าจะเอากันแหมดูครับความเป็นมวยแต่ว่าสิ่งที่ทีมงานเพชรยินดีเห็นว่ามันเป็นไปได้นั่นคือร่างกายและหัวใจของเจริญเงินแหละครับ แล้วก็อาวุธมวยที่พอจะ หยุดความจัดจ้านของรุ่นพี่อย่างตี๋ใหญ่ได้แต่ต้องดูครับว่าแม่นหรือเปล่าต่อเนื่องหรือเปล่าครับคุณเอก
เดี๋ยวดูใครแม่นกว่ากันแล้วครับช่วงปลายๆแล้วนะครับยกที่หนึ่งครับ ของหนัก เจอกับของแข็งครับ แข็งเหลือเกินแข็งเหลือเกินส่วนอีกคนก็หนักเหลือเกินครับกระดูกรุ่นพี่เอาหมัดซ้ายครับโฉบเข้าไปหมดยกแรก
สองนะครับ เอาละครับยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับเจริญเงินจะเดินเร็วกว่าเก่าด้วยมีหมัดขวานี่ทิ่มนำไปก่อนแล้วก็ลูกเตะเจาะยางโอ้ตี๋ใหญ่ก็มีหมัดซ้ายนะครับฮุกซ้ายแล้วก็เตะขาเอาขยับเข้าไปเดินเบียดถึงตัวเลยนะครับคู่นี้แพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่เชื่อว่าเกมเนี่ยเดือดแน่
เล่นกันดุดุเล่นกันเจ็บๆครับเอาหมัดมาครับหมัดมาอีกแล้วโอ้ยเตะซ้าย
โอ้ ว้าว ตื่นเต้นตาสว่างกันแหละทีนี้ยกสองเท่านั้น เล่นหนักเล่นแรงครับแต่ว่าพี่ตีก็บอกว่าพี่ไม่ยอมไปน้องเอ้ยต่อยฟรีๆแบบนี้ไม่ได้ พยายามจะโต้ซ้ายหน้าคืนไปครับติดเบรกไว้ก่อนครับสลับทีบ เจริญเงินครับซ้ายคอแล้วขวาทุ่มเข้ามาครับหมัด แม่แน่นๆแน่นๆแต่ว่าโดนเจาะยางขึ้นเหมือนครับตี๋ใหญ่บอกน้องต่อยพี่ฟรีๆพี่ไม่ยอม มีโต๊ะมีเดียครับย้ำเข้าไปเอ้าไม่บังไม่บังนี่น่ากลัวนะบางทีนะโดนเตะแบบนั้น
เรียกว่าคุมเกมเอาไว้ก่อนนะครับยังไม่เร่งไม่รีบนะครับรุ่นพี่แต่ว่าเวลาออกก็ออกหนักๆเหมือนกัน
โอ้โหเหวี่ยงเมื่อกี้นี้
โอ้โหแต่เจริญเงินนี่มานี่ต่อยโอ้ยนี่นะครับเจาะยาง โดนเข้าไปสะสมตั้งแต่ยกแรกแล้วนะครับไหวไม่ไหวนะครับกรรมการปรวัตรนะครับต้องเบรกเกมนับแปดเลยนะครับดูขยับแล้วรุ่นพี่กระดูกดีก็แบบนี้ครับเริ่มจะฉายด้วยเอา
จบไม่จบ จบไม่จบ
มาดูกันนะครับไม่ยอมนะครับเจริญเงินก็พยายามจะบวก
เอาสิ ก็
ติดในดูครับพี่ทิพย์อยู่นอกโดนยางนะ
อ่ามีจะ มีตำหนิแล้วไงต้องกอดไว้ก่อนแหละเวลาเหลือนาทีครึ่งนี่ต้องยื้อให้ได้ครับเจริญเงิน
อืม แข็งแข็งอย่างเจริญเงินยังโดนแล้วเจาะยางแล้วแบบมีอาการที่อยู่
โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วครับทั้งซ้ายทั้งขวามีปัญหาแล้วครับเจริญเงินแต่ว่าหัวใจหัวใจยังอยู่ร่างกายอยู่ได้ไหมร่างกายกับหัวใจใครแกร่งกว่ากัน
โอ้โหเรื่องของหัวจิตหัวใจไม่ต้องกลัวครับแต่ตอนนี้ครับช่วงล่างครับ
เออต้องต้องบังต้องบัง
แม่ช่วงล่างครับ
ดูว่าตี๋ใหญ่นี่พยายามขยับเลยนะครับจะเช็คบิลให้ได้นะครับขยับเข้าไปดูนะครับโอ้โห
เอาโอ้โห จบไหม อีก
เอาละครับกรรมการนับก่อนแล้วครับ
หนึ่งนับ โอ้โห
โดนหมัดไปด้วยแล้วก็เจาะยางซ้ำเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีเลยนะครับ
โอ้เหลือเชื่อไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้นะ
อ๋อ
บุญลานนามวยไทยเจริญเงินโยกแข็งโป๊กอยู่แล้วครับแต่ตอนนี้ครับแต่ตอนนี้ครับแม่โดนหลายหลายขนาดเหลือเกิน
โอ้โหโอ้ย พี่ตีใจร้ายเหลือเกินจะปิดเกมนะทรงนี้ครับ แหมสองฟอร์มหลังนี่ชนะน็อกมารวดด้วยกำลังห้าวกำลังต้องการเก็บสถิติสวยๆเดี๋ยวดูครับได้ไม่ได้เจริญเงินพยายามเร่งขึ้นมาครับในช่วงครึ่งนาทีสุดท้ายยกที่สองครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับกระดูกมวยความเก๋านี่เหลือเฟือนะครับอยู่ที่สภาพร่างกายนะครับตี๋ใหญ่อาวุธก็หนักคมด้วยเอาเจริญเงินก็โดนเข้าไปต้องผ่อนหน่อยนะครับโอ้ยโดนขาอีกแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีหมัดที่คอยบวกโอ้ กรรมการยุติการชกเลยครับ
โอ้โหจบเกมเลยครับสวยงามครับตี๋ใหญ่ทีเด็ดเก้าเก้าเอาชนะน็อกไฟที่สามติดต่อกันครับโคตรหล่อเลยครับ
อ่ะเนี่ยครับ